เวลาไหนรถไฟจะมาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูว่าถ้ารถไฟมาปุ๊บเรามีเสาคาใช่ไหมเราก็คิด
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับ EGAT TIM Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็มีงานยกระดับเสาส่งอีกแล้วนะครับ แต่ว่ารายละเอียดของการทำงานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับผู้รู้นะครับ ไปชมกันเลยครับ อ่า สวัสดีครับพี่
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เป็นการยกระดับของจุดตัดที่ สิบหก จุดตัดที่ สิบหก นี่ก็เป็นสายส่ง หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี นะครับ ระยองสามสัตหีบหนึ่ง อ่าบริเวณท้องที่ ตำบลบางสะเลนะครับอ่าบอกว่าบางสะเลอาจจะกว้างไปตรงนี้อยู่หลังเขาชีจันทร์นะครับ ที่เราเคยมาเที่ยวกัน งานนี้เป็นงานปรับปรุงสายส่งโดยการยกระดับให้กับโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับสามสนามบิน มีทั้งหมด สิบเจ็ด จุดตัด ส่วนในงานของวันนี้เนี่ยก็จะเป็นงานยกระดับของจุดตัดที่ สิบหก นะครับ เราจะยกเสาทั้งหมด หกต้น แล้วก็รื้อย้ายเสาส่งเดิมออกจำนวน ห้า ต้นนะครับ ก็ประมาณว่างานช้างสัตหีบไม่ใช่งานช้างสุรินทร์นะครับ ความยากของงานนี้ก็คือเป็นงานที่ มีเสาค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่เราจะตั้งเสาประมาณไม่เกินสี่ สี่ต้นนะครับต่อจุด แต่วันนี้มีจำนวนจำนวนทั้งหมดถึงหกต้น แล้วก็มีการรื้อเสาเดิมอีกห้าต้น ก็เลยอาจจะทำให้เสียเวลาในการทำงานพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ความยากอีกจุดหนึ่งคือสังเกตว่าจุดที่เป็นเสาต้นแรกของเราอยู่บนเขานะครับ ซึ่ง งานก็จะค่อนข้างจะลำบากเนื่องจากรถเครนที่ขึ้นไปก็จะเอารถเครนที่ใหญ่มากก็ไม่ได้ ต้องใช้รถเครนที่มีความสามารถในการที่จะปีนขึ้นไปบนเขาได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือ ตอนนี้ที่เรายกสายส่งเนี่ยเรายกข้ามทางรถไฟนะครับ เราก็จะต้องรอช่วงเวลาที่รถไฟวิ่งผ่านเนี่ยทำให้เราต้องหยุดงานเป็นบางช่วงๆก็อาจจะทำให้งานของเราล่าช้าในส่วนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
จุดที่เราอยู่เนี่ยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของระบบ ขนส่งทางรางนะครับ ในส่วนของรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ก็จากอุตภเปาไปสุวรรณภูมิแล้วก็ไปดอนเมืองนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการแรกของประเทศไทยนะครับ ที่ใช้ระบบ พี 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 ในการทำงานนะครับ ก็จะส่วนร่วมระหว่างภาครัฐเอกชนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นโครงการแรกๆที่ทางโครงการของหกปคเนี่ยต้องดำเนินการเร่งรัดให้แล้วเสร็จแล้วก็ส่งมอบพื้นที่ได้ทัน ตามแผน ที่กระทรวงคมนาคมกำหนดไว้นะครับก็จะต้องส่งมอบอย่างช้าเนี่ยเดือนตุลาของปีหกสี่เนี่ยจะต้องส่งมอบพื้นที่เรียบร้อยในภาพรวมปัญหาอุปสรรคก็ ก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเลยก็คือ การใช้ประโยชน์ทับซ้อนกันนะครับระหว่างของโครงการภาครัฐกับแนวเขตระบบโครงข่ายไฟฟ้าของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นจุดนี้เนี่ย ทางทีมงานหกปคเนี่ยจะต้อง ดำเนินการวางแผนทั้งสองมิตินะครับ มิติแรกก็คือในการของส่วนของสำรวจออกแบบเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยจะต้องมีระยะ ความปลอดภัยได้ตามมาตรฐานกำหนดถึงจะเปิดใช้เส้นทางได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ process ในการก่อสร้างบางขั้นตอนเนี่ยก็จะต้องมีการอะไรนะเขาเรียกว่า ติดตั้ง โครงสร้างโครงสร้างที่เรียกว่า beam launcher นะครับในการในการในการก่อสร้างของพื้นซึ่งโครงสร้างชั่วคราวดังกล่าวตรงนี้เนี่ยเขาใช้พื้นที่เยอะนะครับจะเห็นว่าเมื่อเขาติดตั้ง คานที่เป็นคานเหล็กที่จะที่จะลำเลียงพื้นในการประกอบนะครับห่างจากเสาเสาเสาส่งเราเนี่ยน่าจะต่ำกว่าสามสิบเซนด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่เกิดข้อผิดพลาดในการระหว่างการก่อสร้างทั้งของส่วนของเขาแล้วก็ผลกระทบต่อระบบส่งของเราเนี่ยทีมงานเนี่ยจะต้องมีการวางแผนสำรวจตรวจสอบแล้วก็ร่วมกันทำงานล่วงหน้านะครับที่หน้างานนะครับเพื่อไม่ให้เกิดติดปัญหาในอนาคต